การที่เมื่อคืนท่านนายกได้แถลงนโยบายในการเปิดประเทศโดยไม่มีการกักตัว ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ซึ่ง ก็คิดว่าไม่มีปัญหาแหละเพราะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเราได้มีการเตรียมความพร้อม ซึ่งการที่จะเปิดในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ก็อยู่ในแผนทั้งหมดอยู่แล้วนี่คือในแผนระยะหนึ่งหลังจากนำร่องของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วเนี่ยแผนระยะที่หนึ่งก็คือเราจะมีการเปิดอีกสิบจังหวัดในการที่จะให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาได้นะครับ ซึ่งท่านนายกก็คิดว่าครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็เป็นการขยับให้เร็วขึ้นเพราะจากการที่มีหลายๆประเทศเปิด โดยไม่มีการกักตัวนะครับโดยเฉพาะประเทศสิงคโปร์นะฮะแล้วตอนนี้ประเทศอังกฤษหรือในยุโรปในอเมริกาก็เปิดไปหลายประเทศแล้วตรงนั้นนี่นะฮะ ซึ่งตรงนี้เราเป็นการช่วงชิงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถ้าหากว่าเรายังมีการ กักตัวเจ็ดวันเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะ ต่อสู้เรื่องการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ประเทศไทยคงจะสู้ประเทศอื่นได้ไม่ได้เพราะฉะนั้น ท่านนายกได้ตัดสินใจแถลงออกแถลงข่าวว่าเราจะเปิดในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนซึ่งผมเชื่อว่าจะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในไตรมาสที่สี่และไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้าเนี่ย ได้อย่าง สมบูรณ์แบบนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยประเทศไทยเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่เป็น ประเทศที่ยอดยอดนิยมสำหรับในช่วงฤดูหนาวของทางยุโรปทางอเมริกาและโดยเฉพาะทางประเทศญี่ปุ่นเกาหลีจีนนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้อง ปรับทำยังไงให้เกิดความคล่องตัวในการที่จะ ทำการตรวจที่สนามบินให้ได้เร็วขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีความมีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วเพราะเรามีต้นแบบที่ จังหวัดภูเก็ตมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเดินหน้าไปด้วยความราบรื่นครับ
สิบสิบจังหวัดนี้มีกรุงเทพด้วยใช่ไหมครับ
มีรวมทั้งกรุงเทพด้วยครับก็สิบจังหวัดที่นี่ก็หมายความว่า กระบี่พังงาเปิดทั้งจังหวัดนะครับและกรุงเทพมหานครชลบุรีเพียงบางส่วนนะครับมีบางละมุงและสัตหีบแล้วก็ที่สำคัญก็ ยังมี เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ซึ่งก็ที่ชะอำและหัวหินแล้วก็เชียงใหม่อีกสี่อำเภออำเภอเมืองดอยเต่าแล้วก็ที่แม่ริมแม่แตงนะครับแล้วก็มีที่เกาะพะยามที่ระนองและอาจจะมีเพิ่มเติมก็คือที่จังหวัดเลยที่เชียงคานครับ
ท่านคะประเทศสิบประเทศความเสี่ยงต่ำที่จะสามารถเข้ามาในประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเสน อกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สบคให้มีการเปิดด้วยไหมคะ
ครับตรงนี้ก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มีการประชุมแล้วก็เสนอทางสบคชุดเล็กไปแล้วครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คงจะต้องรอดูการ ประชุมในสบคในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ครับ
ท่านรัฐมนตรีครับ
ประเทศไหนบ้างอะคะคร่าวๆประเทศไหนบ้างนอกเหนือจากที่
ประกอบอะไรด้วย
เมื่อวานนี้มันมีห้า
ท่านนายกบอก
ประเทศต่างๆก็ตามที่ท่านนายกได้ประกาศออกไปแล้วนะฮะเบื้องต้นก็มี สี่ห้า ประเทศ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นก็เป็นประเทศที่ได้ที่มีนิยมเข้ามาในเมืองไทยอยู่แล้วเช่นกรณีของอังกฤษก็ดีนะครับเยอรมัน แล้วก็สหรัฐอเมริกาแต่สิ่งที่เราอยากจะได้ รับลูกค้าอีกประเทศหนึ่งที่มีความสำคัญมากก็คือประเทศจีนครับแต่ว่าประเทศในอาเซียนเราก็พยายามที่จะทำอย่างไรนอกเหนือจากประเทศสิงคโปร์แล้วเนี่ยเราจะทำกับ bubble กับประเทศอื่นรอบๆบ้านเราได้หรือไม่แต่นั่นต้องอยู่ที่ว่าประเทศเพื่อนบ้านเราพร้อมที่จะเปิดแต่สำคัญที่สุดคือเขาต้องไม่อยู่ในภาวะเสี่ยงคืออย่างน้อยต้องได้รับวัคซีนแล้วสองโดสก่อนที่จะเข้าประเทศไทยครับขอบคุณ